โอ้ อะไรกันครับเนี่ย พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ปาน โอ้ เค้กแบงค์ โอ้ บิ๊กเซอร์ไพรส์จากบ้านแฟนบอยสิริชัยค่ะพี่น้อง ใหญ่มากกี่ชั้นนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าชั้นค่ะ โอ้ สิบชั้น วู้ ใหญ่มากเลย อ่า อันนี้เราเซอร์ไพรส์ตอนพี่บอยลงมาจ้าสุดยอดมากเลย ใหญ่มาก แต่พี่ค่ะกลับกล้อง กลับกล้องตรงโอเค ค่ะขอบคุณค่ะโอ้ เราถามความรู้สึกถามความรู้สึกแม่หน่อย แม่ คืออันใหญ่แท้ เซอร์ไพรส์มากเลย มา ทั้งหมดสิบชั้น โอ้อันนี้มีเค้กด้วย แม่กำลังกินข้าว ตกเข้ามาเลย พี่แฟนคลับเพิ่นถือเขามาแม่กำลังกินข้าว อันนี้ป้ายไฟบ้านแฟนบอยสิริชัยโอ้ ขอบคุณพี่ๆนะคะ แม่ดีใจบ่ ดีใจบ่ข้างเนาะแม่เนาะ สุดยอดเลย เรารอพี่บอยลงมาแล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์นะคะ โอ้ สุดยอดเลย birthday ล่วงหน้าบอสบอยสิริชัยนะคะ อยาก อยากเจอบิ๊กเซอร์ไพรส์แบบนี้จังเลยอ่ะ <laughs> ขอบพระคุณพี่ๆบ้านแฟนบอยสิริชัยนะคะเซอร์ไพรส์นี้คือแบบ จึ้งมากจึ้งจริงๆ ชอบจังเลย ว้าว ดีใจมากเลย <laughs> เอากันยังไงอย่าหายอย่าหาย อย่าร้อง แม่อย่าร้อง เล่นบ่ซึ้งแล้ว
แม่ดีใจแม่ดีใจ
ดีใจมาก เป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่ทำให้แม่แบบแม่ตกเข้ามาแห้งแม่กำลังกินข้าว
ดีใจน้ำอายนะไม่คน
ดีใจต้องยิ้มตัวแม่ ดีใจจังใดจังสีไห้
ยิ้มแน่ยิ้มแน่พี่น้องอยาก
ยิ้มเร็ว โอ้ แม่ดีใจจะร้องไห้เลยนะคะ วันนี้แม่แตนดีใจมากๆปลื้มใจปลื้มใจแทนลูกชายนะคะ พี่ๆบ้านแฟนน่ารักมากนะคะ โอ้
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
อย่าร้อง แม่อย่าร้อง